น้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลำดับต่อไปค่ะคุณครูแม่ตุ๊กค่ะขออภัยท่านผู้ชมด้วยเซ็ตนานนิดนึงเยอะมากค่ะท่านมหาศาลเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่เช็ดง่ายๆไม่ใช่จับกอไก่คู่ขอไข่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เลย หมายเลขหนึ่งมาพร้อมแล้วค่ะแม่ตุ๊ก
หมายเลขหนึ่งพร้อมแล้วนะคะ เด็กหญิงธนัญญาภูมิตั้งน้องมานิค่ะเชิญค่ะ วันนี้มาหาชุดไทยเราในสีแดงทองค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ผมผ้าหน้าผมเรียบร้อยเป๊ะมากๆขนตาช่างวันเหลือเกินค่ะ อายไลเนอร์คมกริบมากเลยค่ะ ขอคะแนนเสียงพ่อจ๋าแม่จ๋า เอฟ ซี ทั้งบ้านเม้นมาเลยค่ะหนึ่งค่ะน้องมาเลยค่ะเม้นมาเลยหนึ่งค่ะ ขอคะแนนเลยค่ะขอคะแนนลูกคะแนนเลยค่ะ ค่ะมองกล้องเลยค่ะน้องมารีมองกล้องลูกจิกได้เลยค่ะจิกได้เลยจิกกล้องได้เลยค่ะ คะแนนกันนี้กดไลค์หัวใจมาเพียบเลยค่ะ เอาเราใหญ่แล้วนะเอาใหญ่แล้วนะ
อยู่พี่จ้า ลำดับต่อไปค่ะ
เด็กหญิงเนติวลีชุมพลน้องอิงฟ้าค่ะ
หมายเลขสองของเรานี่เองค่ะ
น้องไททันของเราเคียงคู่กันมาเป็นคู่ที่เหมาะสมมาก หล่อสวยทั้งคู่เลยค่ะขอคะแนนได้เลยจ้า ขอคะแนนเลยพี่อิงฟ้าค่ะ มาได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่อิงฟ้าของเราด้วยค่ะ เยี่ยมมากๆแล้วใครเชียร์ใครขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มาในโทนของเรื่องของน้ำเงินค่ะน้ำเงินทะเลค่ะชุดนี้เป็นชุดไทยของเราแต่กระทองได้สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ อิงฟ้าขาจับที่กล้องได้เลยลูกฟ้ามองที่กล้องเลยค่ะส่งยิ้มหวานเลยลูกส่งกล้องได้เลย นี่คือเม้นสองเข้ามาค่ะหมายเลขสองนะคะน้องอิงฟ้าของเราค่ะ
ลำดับต่อไปเลยค่ะหมายเลขสาม
ค่ะ เด็กหญิงนัทนิชาสุวรรณโชติน้องน้ำมนต์ค่ะ มีท่านเจ้าคุณสุดหล่อของเราวันนี้แม่จ๋าบอกถึงตีห้า นะคะน้องภูมิใจของเรานั่นเองค่ะ น้ำมนต์ค่ะขอคะแนนเสียงได้เลยค่ะ ขอคะแนนเสียงในลูกนี่คือเม็ดหมายเลขสามนะคะน้องน้ำมนต์ของเราค่ะ มาในตัวชมพูทองค่ะ สวยงามมากๆนะคะชมพูนมค่ะชุดนี้ ออกแบบนะคะยากมากๆเลยชุดนี้นะคะ เอาแซมเสียงด้วยค่ะหมายเลขสามค่ะหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ของเรา เด็กหญิงฤทัยพัฒน์มีชมพูน้องคิมค่ะ มีหนุ่มมาดูแลคุณน้อง โอ้หล่อมาก
ต้นกล้า
หล่อมาก
วันนี้หล่อมากเมื่อกี้จำไม่ได้เลยต้องให้ใหม่
เปล่านะ ตกลงใครขอคะแนนให้ใครเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
น้องคิมกับน้องต้นกล้าแวะทักทายทางด้านนิดหนึ่งนะคะให้สมการรอคอย ทางบ้านอยู่ในกล้องเยอะเลยนะโบกไม้โบกมือทักทายได้เลย มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
หมายเลขห้าค่ะ เด็กหญิงพิมพิชาอินทสิงห์น้องแพรไหมค่ะ
น้องแพรไหมของเรานะคะเดี๋ยว
น้องกาฟิวรอของเราน้องกาฟิวค่ะ น้องกาฟิววันนี้มาดูแลแพรไหมของเรานะลูกนะกาฟิวสุดหล่อ เด็กชายธนจักรจันทโชติของเราพี่กาฟิวนั่นเองค่ะ วันนี้น้องแพรไหมของเรามาในชุดไทยด้วยขอ สีชมพูสวยมากๆสีชมพูเข้มนะคะสวยมากๆเลยค่ะ
รองเท้านี่เลิศมากค่ะแม่เจ๊คริสเตอร์ ลำดับต่อไปค่ะหมายเลขหกของเราค่ะ
เด็กหญิงลัคนาสังฆวนาน้องปังปังค่ะ
เดี๋ยวน้องฟังสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวขอให้ เซตทางบ้านได้ชมทีละเบอร์ก่อนนะคะ พร้อมแล้วค่ะ เชิญมาได้เลยค่ะ
เด็กหญิงลัคนาสังฆวนาน้องปังปังค่ะ เคียงคู่กับหนุ่มหล่อของเรา เด็กชายวลิพรซ้อนใจน้องชาเตงครับเชิญค่ะน้องชายขอคะแนนให้พี่ตังด้วยยิ้มหวานมากๆเลย ไอ้ปังขอคะแนนด้วยนะลูกนะตังคะแนนอยู่ไหนลูก สูงค่ะลูกสูง
โอ้โหแฟนคลับเยอะนะ
แฟนคลับเยอะมากค่ะคู่นี้ค่ะ
ค่ะแฟนคลับเยอะมากๆเลยค่ะ
ตาซ้าย
ลำดับต่อไปเลยค่ะคุณครูแม่ติ๊ก
หมายเลขเจ็ดค่ะ
สวัสดีแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
เด็กหญิง
หมายเลขเจ็ดเหรอคะ
เด็กหญิงชนะพัฒน์คุณชูน้องของขวัญค่ะ
แม่ติ๊กจำความสวยน้องของขวัญไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
มาพร้อมกับหนุ่มหล่อของเราค่ะ
โบกไม้โบกมือทักทายแฟนคลับที่อยู่ทางซ้ายทางขวาได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะยืนรอก่อนค่ะยืนรอก่อนค่ะยืนรอก่อนจ้า
วันนี้น้องของขวัญมีความมั่นใจขึ้นเลยนะเก่งมากๆค่ะ
น้องวิเซนต์ค่ะ
โอ้น้องวินเซนต์
สุดหล่อของเราค่ะ ดูแลน้องของขวัญนะคะ
ลำดับต่อไปเลยค่ะหมายเลขอะไรนะ หมายเลขแปดค่ะ
การนางโสภามาน้องน้ำแข็งค่ะ มีหนุ่มหล่อมาดูแลและความสะดวกและปลอดภัยคือน้องครอบครัวของเราครับ เชิญครับผม เยี่ยมมากๆเลยนะครับปลูกหล่อมากเลยน้องกระปุกหล่อมากเลย น้ำแข็งสวยมากค่ะ ออกคะแนนได้เลยนะคะมีน้ำแข็งมาในชุดชมพู ชมพูนมค่ะนี่คือชุดไทยของเรานะคะชมพูนมสวยงามมากๆมีสีทองมาตัดที่สวยงามมากเลยค่ะ
ลำดับต่อไปเลยค่ะหมายเลขสุดท้ายแล้ว
ลำดับต่อไป ค่ะ หมายเลขสิบค่ะ
หมายเลขสิบนะคะ เด็กหญิง
รัชธิดารักษาภัยค่ะน้องปันปันค่ะ
ค่ะบุรุษหนุ่มน้อยของเราคือพี่จอมบุญนาคนี่เองค่ะ
ขอไปค่ะหมายเลขเก้าค่ะ
น้องซอฟคะไม่ไม่จับเท้าเพื่อนนะคะเพื่อนจะล้มนะ
น้องปันปันของเรามากับหนุ่มหล่อเราค่ะน้องจอนบุญนาคนะคะ อาหน้าที่เป็นผู้ดูแล น้องปันปันของเราพี่จัน เดินวันนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะคนนี้สวยงามมากล่าสุดคือแทบจำไม่ได้น้องปันปันของเรานะคะเพราะว่าการประกวดครั้งสุดท้ายนี่มาในชุดสีม่วงนะคะ
โอ้ใช่ค่ะสวยมากในรอบนั้นนะคะ
แล้วก็ได้ฉายานามที่ทุกคนอึ้งเลยนะคะนะคะ
แม่แม่แม่
อันนี้เป็น
แต่ปีนี้แต่ปีนี้สุขุมขึ้น
ใช่ค่ะสูงมากๆค่ะสวยมาก
ตบไม้ตบมือทักทายทุกคนได้นะคะ
ค่ะสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ น้องปันปันของเราค่ะวันนี้มาที่สีฟ้านะคะสีฟ้านมสวยมากๆค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะแม่ตุ๊กขาได้เลยค่ะ เรียกคะแนนใช่ไหมคะเอาสัมภาษณ์
ลำดับต่อไปตอบคำถามและแนะนำตัวค่ะ
นำตัวก่อน
เดี๋ยวเราจะให้แนะนำสมัครละหมายเลขเลยนะคะสวัสดีค่ะ
หนูเด็กหญิงธนยาภูมิเต้าชื่อเล่นน้องมาลีค่ะ
มาลีเมนหมายเลขอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนติวลีชุมพลค่ะ ชื่อเบอร์สองค่ะ
เบอร์สองนะคะได้ใครเซ็นเซ็นซื้อให้เบอร์หนึ่งและเบอร์สองหน่อยค่ะ
เลขสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัทนิชาสุวรรณโชตินางน้ำมนต์ค่ะ เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามค่ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งครู
อ๋อเขาเขาบอกว่า อะไรนะหนึ่งชมพู เดี๋ยวบอกขอกระซิบ
หรืออะไรนะหรืออะไรนะ
ลิลิ
หรือไทยอะไรนะ
มีไทยพัฒน์ค่ะ
หรือไทยรัฐค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ
โอ้โหฤทัยพัฒน์เบอร์สี่ค่ะฤทัยพัฒน์
เมืองชมพู
เมืองชมพู
ต่อไปค่ะก็สวยมากค่ะ
ค่ะ เด็กหญิงพิมพ์และสิงห์ค่ะ เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์เบอร์
ค่ะน้องแพรไหมของเราค่ะ ต่อไปค่ะ
เด็กหญิงลัคนาสายค้าวันนาค่ะ เบอร์หกค่ะ
โอ้โห หกค่ะ ตังตังค่ะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงชนาพัฒน์บุญทูค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ดค่ะ น้องของขวัญของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปิติการดีโสภามาเบอร์แปดค่ะ
เบอร์แปดน้องน้ำแตงค่ะ และเบอร์เก้าค่ะ
สวัสดี เด็กหญิง เด็กหญิงนัทธิรานาสับไปค่ะ เบอร์เก้าค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งเก้าเบอร์นะคะ
ของเราค่ะ
แม่ติ๊กคะเตรียมคำถามเลยค่ะสำหรับสาวงามของเรานะคะ
หนักใจมากๆเลยค่ะหนักใจมากๆ
ก่อนที่จะโชว์อีกหนึ่งรอบนะคะ
น้องมะลิพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
น้องมะลิขาไม่ยาก วันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น
สิบห้าค่ำ
เดือน
สิบสอง
เยี่ยมมากค่ะ
โอ้โห
มาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ น้องอิงฟ้าค่ะ
ค่ะ
วันลอยกระทง สิ่งที่เรานำใส่กระทงยกตัวอย่างค่ะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้อะไรคะอีกด้วยค่ะขอเลยหลายอย่างได้เลยจ้ะ
เทียนค่ะ
เทียนค่ะอีกหนึ่งอย่างค่ะขาดไม่ได้เลย
ธูปค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะ น้องน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ
ประเพณีลอยกระทงของเรามีมาตั้งแต่สมัย สู่อะไรลูก
สุโขทัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องพิมพ์ค่ะ ค่ะ ประเพณีวันลอยกระทง เกี่ยวข้องกับ น้ำไฟหรือลูก
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะน้องแพรไหมค่ะ
สา
น้องแพรไหมช่วยบอกแม่ติ๊กหน่อยว่า น้องแพรไหม จะช่วย อนุรักษ์ น้ำ ตามทะเล อย่างไรลูกรักษาน้ำทะเลยังไงลูกเวลาไปเที่ยวทะเลทำยังไงคะ
ไม่ทิ้งขยะค่ะ
ไม่ทิ้งขยะขอบคุณค่ะ น้องตังตังค่ะ
ค่ะ
ช่วยบอกแม่ติ๊กหน่อยว่า น้องตังตัง จะช่วย ประหยัดน้ำ ที่โรงเรียน อย่างไรลูกเอาสั้นๆง่ายๆค่ะ
ไม่เปิดน้ำเล่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องของขวัญจ๋า
จ๋า
สุดยอดมากน้องของขวัญในฐานะที่คุณยายจ๋าคุณย่าจ๋าจำหน่าย ดอกไม้หรือสิ่งของต่างๆที่ใช้ในวันลอยกระทงเมื่อเช้าน้องของขวัญได้เห็นที่คุณย่าหรือคุณแม่ทำยกตัวอย่างวัตถุที่ทำกระทงมีอะไรบ้างลูกวัตถุดิบที่เราใช้ทำกระทงมีอะไรบ้าง
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้อีกหนึ่งอย่างค่ะอีกหนึ่งอย่าง
ใบตอง
มีอีกไหมคะลูกขา
ธูป
ขอบคุณค่ะ น้องน้ำน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก น้องน้ำแข็ง น้องน้ำแข็งช่วยบอกแม่ติ๊กหน่อยว่า น้องแข็ง จะไปร่วมพิธี ลอยกระทงที่ไหนวันนี้ลูก
ที่เคหะค่ะ
เคหะ แล้วน้องน้ำแข็งมีวิธีป้องกันอันตรายอย่างไรบ้างลูก
ไม่อยู่ใกล้ผู้คนเยอะๆ
เยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะ รับปันจ้า
ค่ะ
วันนี้ใส่ชุดสี
ค่ะ
ใครแต่งหน้าให้คะ
แม่
คุณแม่เลยเหรอลูกไม่ได้เข้าร้านเลย ว้าวคุณแม่เยี่ยมมากๆเลยเด็กๆปันปันจำสัญญาณหนูได้ไหมครั้งที่แล้ว
จำได้ค่ะ
จำได้ว่าว่าไงคะว่าไงคะ เปลี่ยนค่ะพี่นะจ๊ะขอฟังเพลงลอยกระทงหนึ่งสองสามวันเพ็ญ
ร้อนนะปลาไปกัน เมื่อได้ หายใจที่ลอย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านผอนุ่มด้วยค่ะการตอบคำถามที่แสนจะมีคุณค่าผ่านไปแล้วค่ะได้เวลาที่ รอแล้วค่ะท่านผอค่ะ
โชว์ตัวอีกหนึ่งรอบ
ค่ะ ห้าคะแนนสุดท้ายค่ะคะแนนสุดท้ายค่ะ ห้าคะแนนสุดท้ายค่ะ รอบนี้ โชว์ความสามารถของตัวเองในการเรียกคะแนน โชว์ความมั่นใจความมั่นใจกล้าแสดงออกและเสน่ห์ในตัวเองค่ะ ขอรอยยิ้มด้วยค่ะเลิศมากค่ะน้องมะลิของเราค่ะเม้นหนึ่งได้เลยค่ะใคร ขอหัวใจรัวๆน้องมะลิของเราด้วยค่ะที่อยู่ทางบ้านนะคะ เม้นหนึ่งได้เลยค่ะเม้นหนึ่งค่ะตามมาด้วยค่ะ น้องอิงฟ้าของเราหมายเลขสองค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตามมาด้วยน้องน้ำมนต์หมายเลขสามค่ะสีชมพูนมสวยมากๆเลยช่วยก่อนลูก อ่า น้องทีมของเราค่ะหมายเลขสี่ค่ะ ตามมาด้วยน้องแพรใหม่ของเราค่ะ สวยงามมากค่ะ น้องแพรใหม่เราหมายเลขห้าค่ะ
วันนี้ค่ะแม่เป๊กแม่วันค่ะ ขึ้นมาพร้อมกับ รายชื่อของธิดานพมาศนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับชั้นอนุบาลสามปีนี้ ให้แม่วันประกาศให้พวกเราฟังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่วันเชิญด้านหน้าเลยนะคะ แม่วันเชิญค่ะ
แม่วันหันหน้าหาเวทีรู้แล้วลูก โอเค
เลือกยากไหมคะ
เลือกยากมากเลยค่ะตัดสินใจยากยากค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ธิดานพมาศ ระดับชั้นอนุบาลสามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้แก่ พัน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  โอ้โห พันพัน
น้องอิงฟ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่วันมอบรางวัลนะคะสายสะพายด้วยค่ะ
ค่ะน้องอิงฟ้าของเรา
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้แม่วันเวทีนี้มอบรางวัลเลยนะคะ
โอ้ย แสดงความยินดีด้วยค่ะเด็กหญิงเนติวลีชุมพลนะคะวันนี้เป็นธิดานพมาศ ประจำปีการศึกษาสองพันห้าของเราประจำปีนี้นะคะยินดีด้วยค่ะน้องอิงฟ้าค่ะ น้องมะลิค่ะ ต่อไปน้องน้ำมนต์ค่ะ น้องน้ำมนต์ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปน้องคิมค่ะน้องคิมค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ น้องแพรไหมค่ะน้องแพรไหมค่ะ น้องแพรไหมค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะทุกคนเก่งทุกคนลูกทุกคนเก่งมากๆนะคะ ยิ้มสวยมากๆเลยค่ะ น้องของขวัญค่ะ น้องของขวัญของเราวันนี้มาที่สอง เขียวนะลูกนะเขียวสวยมากๆเลยเขียวใบตองอ่อนค่ะ สวยมากๆเลย ถ้าไม่มีเวทีนี้ก็ไม่สามารถมองเห็นชุดไทยของเราว่าสวยงามได้ขนาดนี้นะคะชุดไทยเด็กๆไม่แพ้ผู้ใหญ่ จะแซงด้วยซ้ำนะคะชุดไทยเด็กเราสมัยนี้ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เด็กไทยเราใส่ชุดไทยแล้วสวยมากๆลูก ไม่มีเวทีไหนให้หนูได้แสดงนอกจากเวทีในโรงเรียนของเรานะลูกนะได้สวมชุดไทยสวยๆแต่ละสมัยจะต่างกันลูก ค่ะน้องตังตังค่ะสวยงามมากลูก ต่อไปค่ะน้องปันปันค่ะวันนี้สีฟ้าสวยมากๆนะคะคุณแม่น่ารักมากๆค่ะเพราะว่าน้องอ่างเปาลูกบาสองก็แต่งตัวหล่อมา
ทุกปีเลยนะคะคุณครูเล็กบ้านหนู
ขอชื่นชม
แต่งเต็มให้เลย
ขอชื่นชมและขอบคุณคุณแม่มากนะคะ แต่งเองจัดเต็มสวยทุกปีทุกงานให้ความร่วมมือตลอดสนับสนุนตลอดค่ะ
ขอบคุณผู้เชิญรางวัลด้วยนะคะขอบคุณใช้งานถี่มากเลยคนนี้
น้องกาฟิลขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนค่ะขอเก็บภาพก่อนนะคะ ขอเก็บภาพก่อนค่ะ ผู้ที่เข้าประกวดทุกหมายเลขทุกเบอร์แล้วค่ะ รอสักครู่นะคะขอเก็บภาพนิดนึงลูก ขยับมานิดนึงลูกขยับมานิดนึง สวยงามมาก น้องอีฟ้าขึ้นมานิดนึงได้ไหมลูกอีฟ้าขยับขึ้นมานิดนึงโอเคค่ะขอบคุณค่ะ